สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยพิเศษนะครับ ฮานอยพิเศษของวันที่ 19 พฤศจิกายน 2565 นะครับฮานอยก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะครับจะออกทุกๆวันนะครับฮานอยพิเศษนี้ออกเวลา 17.00 น.ก็คือ 5 โมงเย็นของทุกวันนะครับถึง 5 โมงครึ่งนะครับของทุกวันทุกวันเลยนะครับไม่มีวันหยุดนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับทุกวันทุกวันเลยนะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยขอให้ทุกท่านโชคดีนะเฮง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 นะครับไม่เจ็บไม่จนนะครับมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับขอให้ทุกท่าน พิจารณานะครับก่อนนำไปใช้นะครับ เมื่อวานนี้ก็ โอเคอยู่นะฮานอยเฉพาะกิจจะหลุดเฉพาะฮานอย เฉพาะกิจนะเมื่อวานนี้นะ งานนี้นะครับขอให้เด้งๆนะครับขอให้มานะ ขอให้ดวงดีโชคดีนะครับใครที่นำไปใช้อย่างอื่นเช่นการลงทุนนะครับ ช่อง vip tammada ก็แทนคำขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ มามอบเลขให้ท่านได้พิจารณาลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับขอให้ทุกท่าน พิจารณาดูให้ดีว่างั้นเถอะชนชอบค่อยจัดนะครับชนก็คือชนกับสำนัก หลายสำนัก อย่าเอาหลายสำนักล่ะมันชนแล้วมันจะนั่นนะครับเอาแค่2สำนักก็พอนะ ส่วนชอบคือชอบส่วนตัวว่าชอบไหมอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับ ถ้าไม่ชอบก็ เอาไว้เป็นตัวรองก็ได้ถ้าชอบก็เอาไว้เป็นตัวเด่นประมาณนี้นะครับพิจารณาดูครับ จดเลยนะครับจดเลยนะ วันที่ 19 พฤศจิกายน 2565 ฮานอยพิเศษออกเวลา 17.00 น. ถึง 17.30 น. นะครับ ความเสี่ยงมีมากนะครับฮานอย เวียดนามนะ จะมีวันละ 14-15 ฮานอยนะแต่ช่อง vip tammada ทำแค่วันละ 4 ฮานอยนะครับทำไม่หวาดไม่ไหวหรอกประมาณนี้ก็ขอให้ทุกท่านกดติดตามไว้เลยเพื่อไม่ให้พลาดนะครับจะลงให้ฮานอยเฉพาะกิจออก 4 โมงเย็นฮานอยพิเศษออก 5 โมงเย็นคืออันนี้แหละฮานอยก็ปกติออก 6 โมงเย็นแล้วก็ฮานอย VIP ออก 1 ทุ่มเท่านี้ก็พอแล้วนะครับ4คลิปนะครับรวยแล้วประมาณนี้ ขอขอบพระคุณนะครับ ชนชอบคอยจัดนะจดน้ำตามนี้เลย1 2 3เน้นที่1กับ2ตัวรองคือ3ใครชอบตัวรองก็จัดไปใครไม่ชอบตัวรองก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับสำหรับวันนี้นะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับเฮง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 นะครับ ก็คงจะมีเท่านี้นะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้สำหรับวันนี้โชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ